สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาปักชำหัวใจสีม่วงนะครับ นี่ครับ ใบสิเป็นสีม่วงๆ ยาวแหลมจั่งซี้นะครับ นี่คือหัวใจสีม่วงนะครับ มื้อนี้สิพามาปักชำ เบิ่งว่าสิเกิดหรือบ่เกิดนะครับ นี่ อันนี้ก็คือต้นแม่พันธุ์นะครับ เฮาก็วิธีปักชำก็คือหักตามข้อได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ ข้อจั่งซี้ หักออกมาไว้นะครับ หักง่ายนะครับ เพราะว่ามันมีข้อของมันอยู่แล้วนะครับ พอดีโยมถวายมานะครับ เฮาก็สิมาขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์เอาไว้แต่งในอนาคตต่อไปนะครับผม ก็ถ้าเบิ่งว่าสิใช้เวลาโดนปานใดในการปักชำนะครับ อันนี้เฮาก็มาหักง่าไว้นะครับ เอาไว้สำหรับปักชำนี่ ครก อันนี้เพิ่นปลูกใส่ครกมานะครับนี่ เพิ่นเอาปลูกใส่ครกมา แล้วเฮาก็สิมาขยาย เพราะว่ามันก็บางต้นก็ยาวนะครับ ยาว บัดนี้เฮาหักออกมานี่ เบิ่งคราวเดียว ได้หลายต้นแล้วนะครับผม เฮาก็หัก คัดตามข้อนี่ครับ หักเอาตามข้อจั่งซี้ แล้วก็เอาไปชำนะครับผม หักง่ายนะครับ หักง่ายดี อันนี้ก็คือที่ได้มานะครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาไปชำ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮาสิต้องเตรียมอิหยังแหน่นะครับผม ครับผม สำหรับอุปกรณ์ในการปลูกนะครับ นี่ก็คือเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอก ดินปลูกผสมกับขุยบักพร้าวนะครับ ผสมกับขุยบักพร้าว แล้วก็มีทรายนะครับ ทรายก่อสร้างเฮานะครับ เอามาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็นี่ครับ ตักใส่กระถาง ตักใส่กระถางให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเฮาก็หดน้ำให้ซุ่ม ให้ดินมันซุ่มนะครับผม หลังจากเฮาตักดินใส่กระถางแล้ว หดน้ำให้ซุ่มแล้วก็สิเป็นจั่งซี้นะครับ ก็สิออกมาเป็นจั่งซี้ บัดนี้เฮาก็สิมาเอาหัวใจสีม่วงที่เฮาได้หักไว้นะครับ มาปักชำลง เฮาก็ลิใบพวกนี้ออกจักหน่อยหนึ่ง พอให้เหลือก้านประมาณนี้นะครับผม แล้วเฮาก็เอามาเนี่ยครับ มาชำลง โดยวิธีการเฮาก็หาไม้มาอันหนึ่งนะครับ มานำร่องซะก่อน เจาะเป็นหลุมลงไปนะครับ เจาะเป็นหลุมลงไปจั่งซี้ เสร็จแล้วก็นำต้นที่เฮาคัดไว้มาลงนะครับ นี่นะครับ ก็ปัก ปิดหน้าดินเข้าไปจั่งซี้นะครับผม นี่นะครับ นี่ก็คือหัวใจสีม่วงนะครับ หลังจากที่เราได้ปักชำเรียบร้อยได้มาสองกระถางจากต้นแม่หนึ่งครกนะครับ หนึ่งครก ขยายออกมาได้สองกระถางนะครับ นี่ก็คือการปักชำหัวใจสีม่วงนะครับ โดยการหักตามข้อออกมาแล้วก็มาลิใบออกจักหน่อย แล้วก็ปักชำลงไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งพร้อม เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไป ลองมาติดตามเบิ่งว่าเวลาผ่านไปแล้ว หัวใจสีม่วงเพิ่นสิมีพัฒนาการจั่งใดนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงจั่งใดแหน่ ฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ